สวัสดีค่ะ สวัสดีอีพีราชาแนลจ้า กล้องเบอร์ทางมันให้มันเบอร์ไปพี่น้อง วันนี้จะพามากินมาม่าเห็นเพิ่นกินมาม่าเลยอยากกินอยากกิน มาม่าไทยเฮาเลยพี่น้องเพราะมันมาม่าเกาหลีเลย มาม่ารวมรสเฮาเลยนี่ล่ะถูกรสเลยจ้ะ มาม่าทั้งหมูสับ เครื่องไวๆโอ้โหเอ่ยชื่อได้บ่พี่น้อง มาม่าพี่น้องซื้อมาม่ามาม่า เอ่ยชื่อแบรนด์เพิ่นได้บ่นี่ มามากินมาม่า เด็ดผักข้างบ้านผักบ้านเจ้าของนะบ้านเจ้าของน่ะผักใช้ยากมาจักหน่อย มีเส้นไว้ๆพร้อมเส้นมีก็มีนะเส้นมาม่า มากินก็ขอยต้มไข่มาสามหน่วย ลวกขึ้นอีกหน่วยหนึ่งอ้าโถ่ ไข่ลวกสิเอาไข่ต้มได้ไข่ลวก กินแซ่บๆพี่น้อง สวัสดีวันสงกรานต์จ้าสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีวันสงกรานต์ไทย2568เซเว่นเว้ายากเนาะ2568ก็ซัวสิเว้าได้เนาะ นี่ดี <laughs> สวัสดีปีใหม่ ไทย วันสงกรานต์ไทย 2568แม่นบ่แปดอยู่บ่ บ่ทันได้นั่นเนาะ ปีใหม่ไทยก็68อยู่เนาะ บ่ มาพี่น้องเว้าหลายยายห่าง กินมาม่ากันมื้อนี้เห็นเพิ่นกินมาม่าอยากกินมาม่า แต่จะกินมาม่า ต้มแล้วร้อนๆ แล้วบ่ร้อนปานเดือดปานนั้น ก็เลยบ่ต้องเป่าหลาย ผักชะยาก็ได้มาทำเน็ตได้ยอดน้อยๆมันมาสำเนียงเนาะ หน้าบ้าน หลายคนบ่รู้ผักชะยาพี่น้อง ผักชูรสนะพี่น้อง ผักชูรสนะพี่น้อง อีกพักหนึ่งคุณลวกเอิ้นบ่ถูก รู้แต่ไชยากับชูรสนี่ล่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ มากินมาม่านำกันพี่น้อง ใส่น้ำมาอยู่เลย กลายเป็นมาม่าแห้งไปแล้ว เส้นมันดูดน้ำหมดแล้ว ได้ไข่ย่างบักตูมมา กินบ่สุภาพปานใดเปื้อนจักหน่อยแน่ล่ะขอประทานโทษด้วยพี่น้อง มาม่ารวมรสมาม่ารวมรส มาม่าไทย มาม่าไทยไข่ต้ม ยางบักตูม ฮ้อนเผ็ด มันบ่เผ็ดหรอก มันฮ้อน ฮ้อนแซ่บบอกผิด บอกผิดพี่น้องบอกผิด ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ ฮ้อนฮ้อนกันดีแล้ว ท้องสบายดีได้กินฮ้อนฮ้อน ท้องเขาสบายดีสงกรานต์ไปใช้กันเนาะสงกรานต์เดินทางปลอดภัยเลยพี่น้อง สงกรานต์เดินทางปลอดภัย ฮ้อนฮ้อนดอกฝนก็ตกมามื้อนึง ฝนตกมามื้อนึง น้ำท่วมมื้อเดียวก็แล้วจ้อย บ่ตกแล้ว บ่รู้มื้ออื่นสิตกบ่บุ สงกรานต์กับม่วนๆ เคนายกับสู้ๆเพิ่นทีมงานเคนายทุกท่านเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย ยังอยู่ในที่ พื้นที่ด้วย กินน้ำเขียวพี่น้อง ยังอยู่ในพื้นที่อยู่เลย เอา กินชาหน่อยกินอยู่ที่นอนอยู่ <laughs> เห็นผ้าห่มต่อยปิดไว้ก่อนผ้าห่ม ว่าปะ เอาหมอนบังไว้ <laughs> ว่าแสบแสบพี่น้อง มาม่าเขาก็แสบเขาละมาม่าแสบแล้ว เห็นเขากินนะ ก็กินจะแสบเลย กินไปจะแสบกินน้ำเนี้ยกินน้ำเนี้ย เอา แต่ยินเสียงน้องพัง จัดเฮียนอยู่ข้างนอกจัดบ้านเยอะปีใหม่ เอาพระลงกันไปพี่น้อง กินฮ้อนๆ แซ่บมักสดน้ำถ้าน้ำแห้งหมดแล้ว เป็นมาม่าแห้งครับ คำใหญ่คำโตคือเก่า เสียงจัดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงอย่างนี้กับเสียงจัดบ้าน เสียงดังเลย โอ้ย ขอประทานโทษนะพี่น้องแล้วต้องใส่เสียงจังเลยเลย